สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายวันอังคารกับเจยสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาลมื้อนี้พากินแซลมอนและกับหมูสามชั้นทอดนะคะ กินเป็นเมี่ยงค่ะ กินกับผักสลัด มีพลูคาวพลูคาวข้าวตองข้าวทอง คำแรก หมูสามชั้นไปเลยจ้ะหมูสามชั้น แล้วก็มีนี่ค่ะ น้ำพริกไข่ปูคุณจ๊ะนะคะ น้ำพริกไข่ปูคุณจ๊ะ รสชาติคล้ายๆน้ำจิ้มซีฟู้ดผสมไข่ปูค่ะ นี่ เบิ้งเจสิให้เบิ้ง อันนี้ คือไข่ปูเน้นๆเลยตอนนี้ก็คือไข่ปูเลยค่ะ อันตอนยังไงโคโลนี่ ไข่ปูค่ะสองร้อยห้าสิบกรัมสองร้อยกรัมสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ แซ่บเป็นสินค้าโอท็อปของเมืองเพชรบุรีค่ะ อันนี้เป็นแซลมอน พี่น้องออสเตรเลียมีขายนะคะ มีขาย อัน อันยอดยอดสั่งเขามาหลายหลายจนนั้นตัวแทนขายอยู่ออสเตรเลียเพิ่นสั่งมาขายค่ะแซ่บอีหลี อืม คือว่า คำนี้มี สามชั้นแล้วก็แซลมอน ไก่ทอดแล้วไปน่ะ
แต่ละ
หรือว่าอิ่มแล้วทอดไปยิบไป อิ่มเสยบ่ ค่ะ
สารพัดสารเพ
สารพัดสารเพ
ทั้งผลไม้ทั้งหมูทอด
อืม
ทั้งปลาทอด
ทอดไปกินไป หอมแขกพลูคาว แซลมอน จ้ะ อันนี้คือไข่ปูค่ะชิ้นนี้ ไข่ปูเน้นๆค่ะ อืม อืมผักชีหอมกับนี้ เมนูนี้เหมาะสำหรับท่านใดที่ลดน้ำหนักนะคะหมูสามชั้นบ่เหมาะ <laughs> จะหมายถึงว่า กินเป็นปลาหนึ่งหรือเป็นอิหยังก็ได้แล้วกันอันนี้ มีน้ำพริกไข่ปูเนี่ยค่ะ หวดลงไป คือมันที่สุดแล้ว อืม โพดโพ บักโม่บักหวาน ผักสลัด ลูกข้าว ซี่หอม แซลมอนทอด อันนี้เป็นแซลมอน อันแซลมอน เกลือพริกไทยแล้วก็คลุกแป้งโกกีก่อนทอดนะคะ นั่นแหละ กินกับข้าวก็ได้ กินแทนน้ำจิ้มซีฟู้ดก็เลิศค่ะ อืม ซื้อสองกระปุกมีส่วนลดให้นะคะ บอกว่ามาจากเพจสาวเจ้ยแบบ รายละเอียดการสั่งซื้อจะให้ไปตรงแคปชั่นค่ะ อ๋อ หวดลงไปค่ะ จักนาทีละเอ้า กินแบบหิวๆฟ้าวๆ กินเก่งบ่อย่างเนี่ยแต่กินบ่ปาก <laughs> คำนี้ขอเป็นสามชั้นทอดแล้วกันนะ ยังอะนะ
ญาติบ่ญาติมา
โอ้ยบ่ญาติว่ำดอกว่ำหลาย <laughs> ว่ำหมายถึงว่าค่ะ เป็นมุกมุกแซว
ถ้าเป็นว่ากินข้าวเช้ากับเที่ยงข้าวแลงมื้อเดียวกัน
มุกนี่จะตั้มสิอธิบายเขาเจ้าว่างเลยญาติตะมูญาติว่ำไหม
ญาติเว้า
หูอยู่แล้วเขาจะอธิบายเขาเจ้าว่างเลย <laughs> อธิบายยาก
ถ้าพูดญาติมั่ง
อืม
กลัวกับคนแย่งพูด
อืม
แต่ใต้ถึงแล้วแล้ว
บ่แม่นหมายถึงสตอรี่แหม อืมไปไกลๆเลยก่อน อ่ะ เอาวะอิ่มหน่อยได้บาทที่นี่ตบท้ายคำนี้เด้อแซลมอน น้ำพริกไข่ปูคุณจะ รับรองบ่ผิดหวังพี่น้อง คันบ่แซ่บอีหลีเพจอันหมูหยองออสเตรเลียบ่เอามาขายหรอก อันนี้ออสเตรเลียพร้อมส่งค่ะ อืมมาสิพ่ออีกคำ อืม อืม <chuckles>